คุณคิดว่าอยู่ Condo แล้วจะทำอะไรได้บ้าง ได้สนุกสุดเหวี่ยงกับเพื่อนๆ ทั้งโยนโบว์ลิ่ง หรือจะเริงร่าในปาร์ตี้ริมสระว่ายน้ำ และอาจมีอะไรอีกมากที่คุณก็ทำได้ในชีวิตแบบ Condominium พบคำตอบของไลฟ์สไตล์นี้ได้ที่งาน ThinkofLiving Gallery 3-5 กรกฎาคมนี้ณ เอ็มควอเทียร์ จัดโดย ThinkofLiving
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิด.เรื่อง.อยู่ครับ ผม Mr.Boom ครับ
ผมมิสโอครับ
คุณผู้ชมวันนี้เราอยู่ในซอยสุขุมวิท 12 นะฮะ อยู่ที่โครงการ Circle S สุขุมวิท 12 จาก Fragrant Group ครับผม
คุณผู้ชมครับโครงการนี้เป็นโครงการตึก low rise 8 ชั้น
ครับ
ซึ่งจริงตอนเขาเปิดขายก็ได้รับความสนใจเยอะพอสมควร
อืม
ก็ขายหมดในเวลารวดเร็วนะครับ
อืม
แต่ตอนนี้ตัวโครงการเนี่ยของเขาสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่งจะเสร็จหมาดๆนะครับดังนั้นเนี่ยเราเลยถือโอกาสนี้พาคุณผู้ชมมาดูของจริงกัน
อืม ครับ อืม
ว่ารูปแบบของโครงการเขาเมื่อสร้างเสร็จแล้วมันเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมโครงการที่ผมจะพาไปดูในวันนี้คือโครงการ Circle S สุขุมวิท 12 จาก Fragrant Group ครับ โครงการนี้นะครับเป็น Condo ที่อยู่ในซอยสุขุมวิท 12 ครับ ซึ่งซอย 12 นี้จะเป็นซอยที่อยู่ตรงกลางระหว่างรถไฟฟ้า BTS สถานีนานากับสถานีอโศกครับ ที่ตั้งของโครงการเนี่ยจะอยู่ลึกจากปากซอยเข้ามาประมาณ 350 เมตรนะฮะ แล้วก็จะอยู่ห่างจากสถานีรถไฟฟ้าเป็นระยะทางประมาณ 600 เมตร จากสถานีอโศกครับ รูปแบบของโครงการ Circle S สุขุมวิท 12 นี้นะฮะ จะเป็นโครงการ Condo low rise สูง 8 ชั้นครับ ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ 1 ไร่ มีจำนวนยูนิตทั้งหมด 110 ยูนิตครับ ตอนนี้ที่โครงการนะฮะสร้างเสร็จสมบูรณ์พร้อมอยู่แล้วครับ เข้าไปดูกันดีกว่าครับว่าข้างในจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ตัวโครงการแล้วนะครับคุณผู้ชม
ครับผม
ซึ่งด้านนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่เป็นทางลงไปที่จอดรถ
อืม ครับ
ตัวทางลงไปที่จอดรถเนี่ยเขาจะเป็นชั้นใต้ดินหมดเลยนะฮะก็จะจอดรถได้2ชั้น
อืม ครับ
นะครับซึ่งจอดรถได้ทั้งหมดอยู่66คันหรือคิดเป็นประมาณ 64% ของทั้งหมดนะครับ
ครับผม
ส่วนตรงนี้ก็จะมีป้อมรปภ.นะครับคอยอำนวยความสะดวกเปิดปิด
อืม คอย ดูแลความเรียบร้อย
ทางเข้าออกอะไรพวกนี้นะครับ
นะฮะ
แล้วก็คุณผู้ชมครับโครงการเนี่ยอยู่ในซอยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีรถแล้วเราอยากจะให้รถไปรับหรือไปส่งเนี่ยเขามี shuttle service ไว้คอยบริการนะครับเป็นรถกอล์ฟ
ครับ
ส่วนเวลาเราจะเข้าตึกเนี่ยเราเดินเข้ามาทางด้านนี้ฮะ
อืม
เราเดินขึ้นมาทางด้านนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอส่วนที่เป็นล็อบบี้จะเป็น indoor lobby นะแต่จะเป็นส่วนล็อบบี้เปิดโล่งแบบนี้นะครับ
เป็น semi outdoor ป่ะพี่ความจริง
ก็จะเรียกอย่างนั้นก็ได้อันนี้มันอยู่ในร่มนะ
อืม อืม
ส่วนทางด้านนู้นก็จะเป็นส่วนที่เป็น cafeteria หรือว่าเป็น restaurant ซึ่ง
ครับ
จะเป็นส่วนที่มีไว้บริการลูกบ้าน
อืม
แต่ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ทางเจ้าของโครงการเขาปล่อยเช่านะ
ครับ
จะไม่ได้เป็นส่วนของทางนิติบุคคลบริหาร
ก็บางทีอาจจะลงมาทานอาหารเช้าก่อนก่อนไปทำงานอะไรอย่างนี้ได้นะฮะ
ใช่ทีนี้เวลาเราเข้าตึกอ่ะเราจะเข้าตึกทางด้านนี้ครับคุณผู้ชม เวลาเราจะเข้าตึกเนี่ยเราต้องแปะบัตรต้องมีบัตรนะครับแล้วก็แปะอย่างนี้ปุ๊บเราถึงจะเปิดประตู
อืม อืม
ผลักเข้ามาแบบนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอโถงส่วนตรงนี้ซึ่งเป็นส่วนเปิดโล่ง
อืม ครับ
ให้มันมี ventilation กับมีแสงส่องมาถึงข้างล่างนี้ได้นะครับส่วนเวลาเราจะไปดู facility หลักๆของเขาซึ่งอยู่ที่ชั้นดาดฟ้าเราต้องขึ้นลิฟต์ไปนะครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมขึ้นลิฟต์เข้าไปดูกันครับ
ไปกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับ main facility ของเขาอะเรียกว่าหลักๆอะอยู่ข้างบนดาดฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ
ครับผม
เดินขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือ สระว่ายน้ำ
อ่า
ซึ่งตัวสระว่ายน้ำเนี่ยจะเป็นสระขนาด 5.7 คูณ 15 เมตร
ครับ
แต่ข้อดีของมันก็คือมันเป็นระบบโอโซน
อืม
คือพอมันเป็นระบบโอโซนเนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้หญิงหลายๆคนจะชอบ
ไม่ค่อยมีคนทำแล้วนะเดี๋ยวนี้ระบบโอโซนมันดีกว่ายังไงฮะพี่ฮะ
ใช่ ก็มันไม่มีสารเคมีที่คุณผู้หญิงกังวลอะไอ้พวกคลอรีนนู่นนี่นั่นอะ
อืม อื ม
ดังนั้นเวลาเราว่ายน้ำเราไม่ต้องกลัวผิวเสีย
อ๋อครับ
แต่ มันก็มีแดดนะ
อ๋อ
หมายความว่าเวลามาว่ายมันก็จะว่ายได้เฉพาะตอน
โอโซนเต็มที่
ได้เฉพาะตอนแบบเช้ามากๆหรือตอนเย็นมากๆเท่านั้นเองที่มันจะไม่ได้โดนแดดนะครับยกเว้นว่าคุณชอบแดดนะครับส่วนพื้นที่ทางด้านนู้นที่เราเห็นอยู่นั่นน่ะก็จะเป็นพื้นที่ที่ส่วนของฟิตเนสนะครับเขาจะมีห้องฟิตเนสติดแอร์แยกต่างหากไว้อยู่ทางด้านนู้น
ครับ ครับ มีบันไดเดินลงไปด้านล่างนะฮะ
ใช่ครับแล้วเดินลงไปวนไปอีกหน่อยก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นที่จะมีต้น
ครับ
ไม้อยู่ข้างล่าง
อืม
ส่วนของ Facility ด้านนี้จะเป็นส่วน Active ก็คือเป็นส่วนของสระว่ายน้ำเป็นส่วนของฟิตเนส
อืม ออกกำลังกาย
ใช่แต่เขาจะมีอีกโซนหนึ่งอีกด้านหนึ่งที่เขาจัดทำเป็นสวนเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาดูครับ
ครับ อืม
คุณผู้ชมครับสวนที่เขาดีไซน์ไว้อยู่ด้านบนดาดฟ้าเนี่ย
ครับ อืม
มันมีทั้งหมด3สวนนะอย่างสวนทางด้านนี้เขาก็จะจัดไว้ เป็นลักษณะเป็นลานโล่งๆปูด้วยพื้นที่เป็นหญ้าเทียมแบบนี้
ครับผม เขาไม่ได้ใช้หญ้าจริงนะฮะเพราะว่าหญ้าจริงมันจะดูแลรักษายากใช่ไหมพี่โอ
ใช่มันอาจจะสวยในตอนแรกแต่ต่อไปเวลามันตายมันอะไรต่างๆมันจะดูแลค่อนข้างยากนิดนึง
ครับ รสชาติมันเหมือนกันไหมพี่
ไม่เหมือนนะบูมลองชิมดูสิ หญ้าจริงกับหญ้าเทียมอ่ะมันแตกต่างกันนะคือ
ครับ
หญ้าเทียมเนี่ยมันก็หน้าตาแบบนี้ไปตลอดแหละถ้ามีส่วนตรงไหนที่มันเสียหายแล้วก็ตัด
ครับ อืม
ซ่อมเป็นบางส่วนได้แต่
ครับ
มัน feeling ไม่เหมือนหญ้าจริงอะหญ้าจริงถึงมันจะสวยไม่เท่าแต่มันก็คือของจริงอะ
มันอาจจะแห้งๆหน่อยอะพี่นะ
ใช่แต่ส่วนของข้างบนเนี่ยนะคุณผู้ชมนอกจากลานที่มันเป็นลานโล่งๆปูด้วยหญ้าเทียมเราสามารถลงมานอนกิ้งเกือกได้แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะมีส่วนที่เป็นพื้นที่นั่งเล่นแบบนี้แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่แบบนี้
มีม้านั่งหินแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
ใช่คุณผู้ชมครับตัวสวนลักษณะแบบนี้เขาทำไว้3จุด
ครับ
กระจายกระจายกันเผื่อวันไหนเนี่ยลูกบ้านเนี่ยอยากจะขึ้นมาใช้งานพร้อมๆกันจะได้มี private zone แยกกันต่างคนต่างใช้หรือจะจัดปาร์ตี้ตรงนี้ตรงนู้นตรงนั้นจะได้จัดพร้อมๆกันได้ด้วย
ครับ แล้วนอกจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมคือปกติเราอยู่ในตึกอาคาร low rise แบบนี้บางทีเราอยู่ในห้องเราอาจจะไม่ได้มีวิวสวยๆให้ดูเท่าไหร่เราก็ขึ้นมาตรงนี้มีพื้นที่ให้ผ่อนคลายเดินชมวิวอะไรนะฮะ
ใช่ ใช่โดยเฉพาะโครงการที่เป็นโครงการใจกลางเมืองแบบนี้อยู่แต่ในห้องคงอุดอู้แย่
ครับ ใช่
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Facility ของทางโครงการซึ่งเขาทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม
ครับผม
เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูห้องของจริงกันบ้างดีกว่าไป
ไปกันเลยครับ
เราเข้ามาในห้องตัวอย่างแล้วนะคุณผู้ชม
ครับผม
ซึ่งห้องนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องจริงเพราะว่ามันเสร็จแล้ว
สรุปคือห้องจริงหรือห้องตัวอย่าง
ห้องจริงแล้วกัน
<laughs> โอเค
คือห้องจริงที่เขาแต่งไว้ให้แบบนี้แล้วเขาก็ขายแบบนี้ด้วยคือให้
ครับ
full fur แต่ไม่ให้ prop อะไรพวกนี้นะคุณผู้ชม
ครับ
ตัวห้องเนี่ยเป็นห้องขนาดประมาณ69ตารางเมตรเขาจัดเป็นห้อง
ครับ
two bedroom เดี๋ยวเรามาดู
สองห้องนอนสองห้องน้ำ
ใช่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจัดกันยังไงนะฮะ
ครับ
คือตั้งแต่เริ่มจากเดินเข้ามาปุ๊บจะเจอคุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นส่วนแคบแล้วก็จะเป็นส่วนครัวแบบนี้
ครับ ห้องนี้เป็นห้องมุมนะคุณผู้ชมมันอาจจะมีพื้นที่เศษเหลือๆตรงนี้ซึ่งเขาทำเป็นพื้นที่ครัว
ใช่ ใช่ซึ่งผมอยากให้คุณผู้ชมดูประตูก่อนประตูนี่ได้เป็นมือจับการบิดการโยกแบบนี้แล้วพอเปิดประตูให้คุณผู้ชมดูคุณผู้ชมดูนี่
ครับ ครับ
คือพื้นของโถงข้างนอกมันเป็นกระเบื้องส่วนพื้นของในห้องเนี่ยก็เป็นกระเบื้องแต่ระดับมันเท่ากัน
ครับ
พอระดับมันเท่ากันเนี่ยบางทีเนี่ยเวลาแม่บ้านล้างหรือกวาดนู่นกวาดนี่อะไรพวกนี้ฝุ่นมันจะเข้ามาในห้องเราได้ หรือบางทีมันจะมีพวกแมลงตัวเล็กๆมันจะเข้ามาในห้องเราได้
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมกังวลในเรื่องนี้นะคุณผู้ชมสามารถไปซื้ออุปกรณ์ที่มันซีลวงกบประตูมาติด
พวกนี้มันเป็นขนหนู อะไรพวกนี้ใช่ไหม
หรือมันจะอาจจะเป็นยางๆนะคุณผู้ชมติดปุ๊บเนี่ยมันจะซีลเวลาปิดประตูปิดสนิทเลยแล้วก็ติดข้างใต้อีกอันนึงปื๊ดแค่นี้มันเราก็ตัดปัญหาในเรื่องของพวกฝุ่นหรือแมลงมันจะเข้าห้องเราจากทางด้านหน้าได้แล้ว
ครับ แล้วมันจะเป็นการซีลเสียงด้วยนะคุณผู้ชมเพิ่ม privacy ให้กับเรานะครับ
ใช่ ใช่ ตัววัสดุอุปกรณ์ที่เขาให้มาแบบนี้เป๊ะๆเลยนะครับอย่างพื้นเนี่ยเราก็จะได้เป็นพื้นกระเบื้องนะครับทั้งห้องนะครับยกเว้นส่วนที่มันเป็นห้องนอนเนี่ยจะได้เป็นพื้นไม้นะครับ
ครับ ครับ ใช่ ครับ
สิ่งที่เราได้เนี่ยเวลาเราเดินเข้ามาเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเราได้เคาน์เตอร์ครัวอันยาวมากเลย
พื้นที่เก็บของก็เยอะด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ใช่ซึ่งพอพื้นที่เก็บของเยอะเนี่ยมันได้เปรียบเพราะว่าเราสามารถเก็บของจุกจิกนู่นนี่นั่นได้เยอะ
พี่โอเก็บของไหม
มีดเอาวางไว้ดีๆสินะครับคือห้องนี้มันเป็นห้องมุมดังนั้นมันจะมีความแปลกแตกต่างจากห้องอื่นหลายอย่าง
ครับ
อย่างแรกก็คือไอ้พื้นที่แคบตรงนี้นะครับที่เขาจัดเป็นครัว
อืม ครับ
ซึ่งมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะข้อดีคือพื้นที่ครัวมันเยอะเก็บของได้มากแต่มันมีข้อเสียคือมันเป็นส่วนแคบอ่ะ
อืม อื
ดังนั้นเนี่ยระยะการยืนทำนู่นทำนี่เดินเข้าเดินออกห้องเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันอึดอัดแคบไปนิดนึง
ม อาจจะไม่สะใจเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ไม่เหมือนเปิดเข้ามาแล้วเจอส่วนกว้างๆของห้อง
อืม ครับ
ตรงนี้นอกจากส่วนที่เป็นส่วนครัวแล้วเนี่ยยังวางเครื่องซักผ้าไว้ตรงนี้ด้วยนะคุณผู้ชม
ครับผม อืม
แล้วก็ผมอยากให้คุณผู้ชมดูอันนี้ก็คือเขาติด
ชั้นวางของ
ชั้น วางของจุกจิกมาเนี่ยซึ่งมันดูสวยนะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ถอดออกเถอะแล้วใส่อยากจะใส่ยิงใส่ตู้แขวนชิดด้านบนดีกว่าเพราะอันเนี้ย
ทำไมพี่ อ่า อื ม
เราเดินมาเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันอยู่ใกล้หน้าเรายังไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าเราเดินมาแถวๆนี้แล้วเราไม่ระวังเราอาจจะกระแทกหรือชนของตรงนี้ได้นะครับ
มันอาจจะ อื ม เพราะว่าไม่งั้น
มันก็อาจจะ
ของหล่นตกแตกได้ด้วยนะฮะ
ใช่มันไม่คุ้มค่ากับวางของได้แค่นี้มันวางของได้แค่ไม่กี่ชิ้นเองนะครับ
อืม ใช่ ครับ
ส่วนตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาวางตู้เย็นไว้นะครับก็ขนาดตู้เย็นเนี่ยก็คงใส่ได้ประมาณนี้แหละเพราะว่ามันต้องเผื่อช่องว่างอะไรพวกนี้
อืม ครับ เขาฟิกช่องไปแล้วนะฮะ
ใช่ด้านบนทำเป็นตู้มาไว้เรียบร้อยเก็บของได้นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เขาบิ้วตู้มาให้เราเอาไว้เก็บพวกของชิ้นใหญ่ๆอะไรต่างๆพวกนี้ได้
อืม ครับ อ๋อ ใช่แล้ว
นะครับ
ส่วนทางด้านข้างๆของตัวครัวนะฮะคุณผู้ชมก็จะเป็นพื้นที่รับประทานอาหารนะครับห้องนี้เป็นห้อง two bed เขาก็ใส่แบบโต๊ะกินข้าวแบบ4ที่นั่งมาให้ดูนะฮะ ซึ่งเก้าอี้ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นเก้าอี้แบบเก้าอี้ปกติ2ตัวแล้วก็จะมีเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้ม้านั่งแบบนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะเพื่อที่ให้
ซึ่ง
พื้นที่ตรงนี้เราสามารถจะทำอย่างอื่นได้นอกจากการกินข้าวนะครับ
ใช่เพราะว่าพอวางแบบนี้คุณผู้ชมวันไหนเราไม่ได้กินข้าว
อืม ครับ
เราเอาคอมมาตั้งเอาอะไรมาตั้งเนี่ยเราสามารถนั่งทำงานตรงนี้เป็นโต๊ะอเนกประสงค์ได้
อืม แล้วก็จะนั่งได้สบายกว่าสามารถอาจจะยืดขาได้เอาขาขึ้นมาวางอะไรแบบนี้นะฮะ
ใช่ ใช่แล้วมันประหยัดพื้นที่ด้วยคุณผู้ชมเพราะว่าอันนั้นมันคือชิดผนัง
ครับ ใช่แล้ว
คือถ้าเอาเป็นโต๊ะแบบนี้มันต้องขยับไปขยับมามันอาจจะลำบากนิดนึง
อืม ครับผม
อย่างนี้คือคุณผู้ชมสามารถเอาไปดัดแปลงใช้กับพื้นที่ของห้องตัวเองได้นะ
ใช่
ซึ่งผมว่าไอ้โต๊ะกินข้าวถ้าทำใหญ่หน่อยแล้วใช้เป็นโต๊ะอเนกประสงค์ได้มันคุ้มค่ากว่าตั้งเยอะ
มันก็จะมีประโยชน์กว่า
ใช่ตรงส่วนนี้เขามีของแปลกให้คุณผู้ชมดูด้วย
ครับ
ก็คือแทนที่จะทำเป็นพื้นที่ที่เป็นห้องเชื่อมโยงกันอย่างนี้ธรรมดาเนี่ย
อืม
เขาทำประตูอีกชุดหนึ่งมาแบบนี้ ซึ่งพอเลื่อนปิดเนี่ยมันพอดีเป๊ะเลยนะ
อืม
มันพอดีเป๊ะเลยพอปิดปุ๊บเนี่ยมันปิดได้แบบนี้
ครับ
คุณผู้ชมเห็นผมป่ะ
เห็นดิพี่เห็น
เหรอเห็นใช่ไหม
เห็น
คือมันยังไม่ทึบสักเกินไปนักแต่มันก็ยังได้ส่วนที่มันเป็น
อ่า
privacy แยกชัดเจนแยกจากกัน
ครับผม
เวลาเราทำเปิดดีกว่านะ เวลาเราทำครัวทำอะไรตรงนู้นเนี่ยเราปิดอันนี้มันก็สามารถที่จะพอเก็บควันเก็บนู่นเก็บนี่ได้
อ่า ครับ
หรือเวลาเรากินข้าวที่อาหารมันมีกลิ่นมากอย่างซื้อทุเรียนมากินในห้องอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เราปิดตรงนี้แล้วรอจนกระทั่งมันดูดกลิ่นดูดอากาศออกไปได้หมด
เปิดที่ดูดควันไปนะฮะ
ใช่จนแล้วเราค่อยเปิดออกมาก็ได้
อืม
แต่ในความเป็นจริงอ่ะในการใช้งานจริงๆถ้าคุณผู้ชมไม่ทำอะไรที่มันมีกลิ่นรุนแรงมากหรืออะไรมากเนี่ยผมว่าเปิดไว้เถอะเพราะพอเปิดไว้เนี่ยห้องมันดูโล่งๆ
ดูกว้างกว่านะฮะ
กว้างๆกว่ากันตั้งเยอะนะครับ พื้น
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่โซฟานั่งดูทีวีนะคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้เขามีของแปลกมาให้เราดูด้วยนะฮะอันนี้เป็น prop เฉยๆ เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ มันใช้ไงอะพี่
ก็เปิดสิ
เปิด
เปิดแล้วก็
พี่สอนนี่สอนอ่ะ
เอายกอันนี้ขึ้นมา ยกสิ
อ่ะยก ยกนี่มาวาง
เขาไม่ได้เล่นแบบนี้แผ่นเสียงฮะ
<laughs> นั่นยุคผมแล้วพี่นั่นยุคผมยุคพี่จะเล่นแบบนี้ถูกแล้ว
เฮ้ยอย่าไปเล่นของเขาเดี๋ยวของเขาพัง บูมนี้เล่นอะไรทำของเขาพังอยู่เรื่อย
ครับ
คุณผู้ชมครับตรงนี้เป็นพื้นที่โซฟานั่งเล่นดูทีวีซึ่งเขาให้ความสำคัญกับพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างมาก
พื้นที่ตรงนี้จะค่อนข้างกว้างหน่อยนะฮะสามารถวางโซฟาขนาด 3-4 ที่นั่งได้เลยนะฮะ
ใช่แล้วก็ทำเป็นโซฟาตัว L นอนดูทีวีสบายๆแบบนี้ได้
ใช่ ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่สำหรับวางโต๊ะกลางนะครับซึ่งโต๊ะกลางตัวนี้ก็ให้มาขนาดโอเคเลยนะฮะเข้ากับขนาดของโซฟาแล้วก็มีพื้นที่เก็บของต่างๆนะครับผม
ใช่คือเขายอมให้พื้นที่ตรงนี้พื้นที่ตรงอื่นอะเล็กเพื่อให้ได้พื้นที่ตรงนี้ใหญ่ๆเต็มๆนอกจากจะวางได้ระยะค่อนข้างโอเคแล้วเนี่ยตัวตำแหน่งการวางอยู่ติดกับระเบียง
ครับ
ซึ่งเราจะสามารถได้แสงธรรมชาติได้วิวธรรมชาติได้
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ระยะดูทีวีของเขาเนี่ยค่อนข้างเหลือเฟือ3เมตรกว่าๆคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่เอาทีวีวางตรงนี้เราเอาทีวีแขวนผนังเนี่ยเราสามารถใส่ทีวีขนาด60นิ้วตัวใหญ่เต็มๆได้เลยนะ
ใช่แล้วก็นั่งดูพร้อมกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะฮะเพราะว่าตรงนี้ก็พื้นที่พอ
ใช่ ตัวระเบียงของเขาเนี่ยจะอยู่ทางด้านนี้ซึ่งตัวระเบียงเนี่ยจะเปิดประตูออกแบบนี้นะ
ครับผม
พอเปิดออกเนี่ยมันจะได้พื้นที่กว้างๆแบบนี้เลย
ครับ
แล้วก็ตัวระเบียงอ่ะพื้นมันจะลดระดับลงมาหน่อยนึงนะครับแล้วก็จะกั้นด้วยขอบ curve แบบนี้
ธรณี
สูงขึ้นมาแบบนี้ คือจริงๆอ่ะบางทีเวลาเราไม่อยู่แล้วฝนสาดน้ำเข้าอะไรพวกนี้มันยังพอกันน้ำได้บ้างนะครับคุณผู้ชมครับระเบียงนี้จะเป็นระเบียงแบบเน้นสวยงามธรรมดานะครับก็คือ เราไม่มีคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ที่นี่เลยดังนั้นเนี่ยตรงนี้เราจะ
เน้น
ใช้ทำกิจกรรมอะไรก็ได้จะนั่งเล่นดูวิววาดรูปหรือปลูกต้นไม้อะไรก็ได้เพราะมันไม่มีคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ตรงนี้
ครับ
แต่ความแปลกของระเบียงนี้มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมดูก็คือเขาติดฟินมาให้ตรงนี้แบบนี้ด้วย
เป็น
ซึ่งไอ้ฟินตัวนี้
ฉากบังตานะฮะ
ใช่มันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างอย่างแรกก็คือ มันบังแดดเห็นไหมครับคือพอเราปิดปุ๊บเนี่ย แดดเนี่ยแสงเนี่ยมันจะส่องเข้ามาได้น้อยนะครับ
ลดไปครึ่งหนึ่งอะประมาณนะ
ใช่ดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้ตรงนี้มันไม่ร้อนพอตรงนี้ไม่ร้อนไอร้อนมันจะเข้ามาในส่วนของ living area น้อยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมันได้ privacy คนข้างนอกเวลามองขึ้นมาจะมองไม่เห็นข้างในนะครับ
ครับ
ส่วนที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งของมันก็คือมันกันฝนนะครับเวลาฝนตกลงมาเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะกันฝนไปได้ระดับหนึ่งดังนั้นเนี่ยมันก็จะหลีกเลี่ยงน้ำท่วมในส่วนของระเบียงซึ่งจะไหลเข้าห้องได้
แล้วมันจะกันนกด้วยนะฮะพี่โอ
ถูกต้องเพราะไอ้การที่กันฝนกับกันนกเนี่ยคุณผู้ชม เวลาเราตากผ้าหรือตากอะไรไว้ตรงนี้เราออกไปทำงานนู่นนี่นั่นเนี่ยเราจะได้สบายใจได้ว่าเฮ้ยไม่มีนกมารื้อผ้าเราหรือว่าไม่มีฝนมาโดนผ้าเราอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เขาทำมาให้ซึ่งค่อนข้างที่จะดีทีเดียว
ครับ
ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนและห้องน้ำ
อืม ครับเป็นโถงเข้าไปตรงนี้
ทางนี้ เขาจะแบ่งออกเป็นห้อง Master Bedroom แล้วก็ห้องนอนเล็ก
ครับ
แล้วก็จะมีห้องน้ำ2 ห้อง
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมมาดูนะ
อืม
คือพอเดินเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นโถงหน้าห้อง ซึ่งจะแยกออกไปเป็นห้องต่างๆ ใช่ไหม
อืม
ห้องนี้จะเป็นห้องที่เป็นห้องน้ำ
ครับ
สำหรับใช้ในส่วนของ living area กับส่วนของห้องนอนเล็ก แต่ตัวห้องน้ำเนี่ยมันจะกั้นด้วยประตูบานเลื่อนแบบนี้นะคุณผู้ชม
ปกติเราจะเห็นส่วนใหญ่เป็นประตูสวิงมากกว่านะที่ใช้กับห้องน้ำทำไมพี่
ใช่เขาไม่ค่อยใช้เป็นประตูบานเลื่อนกัน เพราะว่าประตูบานเลื่อนเนี่ยมันมีข้อเสียอยู่หลายอย่าง
อืม
ข้อดีมันก็มีแหละก็คือมันประหยัดพื้นที่เวลามันไม่ต้องเปิดเข้าไปหรือเปิดออกมา
อืม
มันจะไม่เกะกะพื้นที่
เออใช่
แต่ข้อเสียของมันเนี่ยก็คือบางทีเลือดบานเลื่อนเนี่ยมันติดมันตกหรือมันอะไรพวกนี้โดยเฉพาะพวกแขวนด้านบนเนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้เปิดยากลำบากนิดนึง
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือประตูบานเลื่อนอ่ะถึงปิดแล้วเนี่ยมันจะมีช่อง
อืม
ค่อนข้างเยอะ
ครับ
พอไอ้ช่องเยอะๆเนี่ยมันทำให้มันกันเสียงและกันกลิ่นได้ไม่ดีเท่าที่ควร
อืมกันเสียงนี่สำคัญนะพี่โอเวลาแบบ
เสียงอะไรเสียงร้องเพลงในห้องน้ำใช่ไหม
ตุ๋มอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อเสียงอาบน้ำสิบูม
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ส่วนกลิ่นนี่ก็นะสำคัญด้วย เพราะว่านี่มันเป็นห้องน้ำนะครับคุณผู้ชม
อ่ะตามนั้นแหละ ครับ
ส่วนภายในห้องน้ำของเขาก็พื้นที่ประมาณนี้ ซึ่งตัวห้องน้ำเนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตว่ามันแบ่งออกมาแปลกๆ แต่การแบ่งมาแปลกๆของเขาเนี่ยมีเหตุผลเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดู อย่างแรกคือเขาให้ความสำคัญกับพื้นที่อาบน้ำค่อนข้างมากนะ ส่วนของพื้นที่อาบน้ำเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของห้องนะครับเขาแบ่งมาเป็นอ่างล้างหน้าอยู่ในพื้นที่เล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็จะเป็นชั้นเก็บของชั้นวางของค่อนข้างโอเค แล้วก็ส่วนโถสุขภัณฑ์ โถสุขภัณฑ์เนี่ยตำแหน่งการวางเนี่ยโอเคแล้วแหละ คือมีพื้นที่อยู่พอสมควร แต่ การที่เขาติดที่วางกระดาษทิชชู่ไว้ตรงนี้ทำให้เวลาเราเอี้ยวตัวไปหยิบเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยสะดวก โดยเฉพาะสำหรับคนที่อายุมากแล้วนะครับ ห้องน้ำห้องนี้เนี่ย ที่บอกว่าแปลกก็คือเขาให้พื้นที่อาบน้ำมาเยอะคุณผู้ชมลองดูนะพอปิดประตูปุ๊บเนี่ยพื้นที่อยู่ตั้งขนาดนี้เนี่ยซึ่งการให้พื้นที่อาบน้ำตรงนี้มาเยอะเนี่ยจริงๆอ่ะเขาคิดมาแล้ว คือจริงๆอ่ะถ้าเราไม่ได้คิดอะไรมากเราก็ใช้พื้นที่อาบน้ำเท่านี้แหละ แต่บางทีบางคนเนี่ยห้องนี้อาจจะไม่ใช่เราอยู่อาจจะเป็นคนต่างชาติอยู่หรืออะไรพวกนี้ซึ่งบางคนเนี่ยเขาต้องการให้มันมีอ่างอาบน้ำพื้นที่ตรงนี้ มันสามารถเอาอ่างอาบน้ำมาวางได้นะครับ นี่คือดีไซน์ที่เขาวางไว้เผื่อสำหรับการยกอันนี้ออกแล้วเปลี่ยนเป็นส่วนอาบน้ำนั่นเองนะครับเปลี่ยนเป็นส่วนของอ่างอาบน้ำนั่นเองนะครับคุณผู้ชม
ส่วนที่อยู่ทางด้านตรงข้ามกับห้องน้ำนะฮะก็จะเป็นส่วนของห้องนอนเล็กนะครับคุณผู้ชมเข้ามาดูกันนะฮะห้องนอนเล็กเนี่ยอันนี้พื้นที่ของห้องนี้สามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตได้แบบที่เราเห็นอยู่นี้นะครับซึ่งความจริงแล้วก็สามารถขยายขนาดเป็น 6 ฟุตได้นะครับเพราะว่าพื้นที่ด้านข้างเรายังเหลืออยู่พื้นที่ด้านข้างตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่สำหรับวางพวกโต๊ะหัวเตียงได้ทั้ง2ฝั่งเลยนะฮะส่วนพี่ผนังฝั่งนี้เนี่ยตรงนี้มันเป็นผนังทึบเราสามารถเอาตู้มาที่เป็นตู้ขนาดบางๆหน่อยเนี่ยมาเสริมเพิ่มตรงนี้ได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของให้กับห้องนี้แล้วตัวห้องนี้เนี่ยทางฝั่งปลายเตียงเนี่ยจะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับแล้วก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งเป็นโต๊ะอเนกประสงค์สามารถจะนั่งทำงานตรงนี้ก็ได้ใช้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้นะฮะตรงนี้ก็มีพื้นที่ตรงผนังตรงนี้สามารถติดกระจกเพิ่มได้หรือว่าจะบิ้วตู้เพิ่มอีกนิดหน่อยก็ได้นะครับผมซึ่งห้องนี้เนี่ยเขาให้เฟอร์นิเจอร์มาเป็นแบบ fully furnished ดังนั้นเนี่ย พวกเฟอร์นิเจอร์พวกนี้เขา fix มาอยู่แล้วเราอาจจะขยับปรับเปลี่ยนลำบากหน่อยทำให้ห้องนี้เนี่ย มันอาจจะไม่มีทีวีที่อยู่ปลายเตียงนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ตัว ห้องนี้เนี่ยด้วยความที่ห้องนอนห้องนี้มันเป็นห้องมุมนะครับซึ่งมันก็จะทำให้ห้องนอนเล็กเนี่ยได้หน้าต่างด้วยนะครับมีหน้าต่างสามารถเปิดระบายอากาศในตัวได้นะครับ
คุณผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Master Bedroom นะ ซึ่งประตูห้อง Master Bedroom กับประตูห้องเล็กอ่ะมันเหมือนกันห้องนอนเล็กอ่ะก็คือจะได้เป็นมือจับก้านโยกแบบนี้นะครับ ส่วนตัวพื้นของห้องนอนของทั้งสองห้องก็จะเป็นพื้นไม้แบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะได้อารมณ์ที่ดีกว่าเราเดินเหยียบพื้นกระเบื้องด้านนอกแน่นอน แต่คุณผู้ชมสังเกตไหมว่ามันมีปลั๊กตรงนี้ด้วย
ทำไมเขาต้องติดปลั๊กไว้หน้าประตูครับพี่
อันนี้เขาคิดมาละเอียดนะบูม จริงๆปลั๊กเนี้ย
ครับ
สมมุติว่าห้อง Master Bedroom เราอยู่2คนเนี่ย
ครับ
บางวันเนี่ยเราอาจจะถูกยึดห้องน้ำห้องแต่งตัวอะไรพวกนี้
ครับ
แล้วเราต้องรีบไปทำงานเราต้องแต่งหน้าทำผมเหมือนกันอย่างเงี้ยเราก็เอา เป่าผมถือกระจกอันนึงมาเป่าผมตรงนี้ได้
โอ้โหพี่ดูแบบน่าสงสารมากเลยนะ
ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชม คืออันนี้จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับห้องลักษณะแบบนี้บางทีเราทำความสะอาดห้องเอง หรือว่าดูดฝุ่นห้องเองเนี่ยอันนี้มันจะเป็นปลั๊กสำหรับเสียบเครื่องดูดฝุ่นนู่นนี่นั่น
ครับ
ซึ่งให้เราทำตรงนี้ได้นะครับก็ปิดประตูห้องก็ทำไปนะครับ
ครับอ๋อ
ส่วนห้องเนี่ยเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นส่วนของห้องที่เป็นห้องนอน ซึ่งวางอยู่ที่มุมตรงมุมพอดี ดังนั้นเนี่ย
ครับ
พอมันวางอยู่ที่มุมอาคารเนี่ยมันถึงมีช่องเปิดอยู่2ด้านนะครับ ก็คือช่องเปิดด้านนี้กับช่องเปิดด้านนู้น ช่องเปิดทั้ง2ช่องเนี่ยถ้าเราเปิดทั้ง2ช่องเนี่ยมันจะมีลมผ่านไปผ่านมาได้ ซึ่งมันจะทำให้ เรื่องของการหมุนเวียนอากาศของในห้องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดี
มี ventilation นะฮะ
ใช่ ส่วนพื้นที่ทางด้านนี้ ก็จะเป็นพื้นที่ข้างเตียงเหลือระยะอีกนิดนึงแต่ทำอะไรไม่ได้มากหรอกนะครับคุณผู้ชมวางพวก
ครับผม
ของเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกได้นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ส่วนปลายเตียงเนี่ย ปลายเตียงก็จะเป็นพื้นที่วางทีวีได้นะครับ เพราะตรงนี้เขาเป็นผนังทึบนะครับ ก็สามารถวางทีวี ตรงนี้ยังเหลือพื้นที่อีกนิดหน่อยเดินผ่านได้ไม่มีปัญหา แต่ผมแนะนำให้คุณผู้ชมเอาทีวีขึ้นมาแขวนผนังตรงนี้ดีกว่านะครับ ที่ให้เอาทีวีขึ้นมาแขวนผนังตรงนี้ อาจจะต้องขยับชั้นขึ้นอีกนิดนึง เพราะว่าเวลาเรานอนดูเนี่ย มันจะได้ดูได้สบายตามากขึ้นนะครับ
ไม่ต้องก้มคอดูนะฮะคุณผู้ชมครับส่วนอีกด้านหนึ่งของปลายเตียงนะฮะจะมีพื้นที่สำหรับวางโต๊ะอเนกประสงค์ไว้ให้ตรงนี้นะครับมีเก้าอี้มาให้ตัวหนึ่งนะฮะซึ่งตรงนี้ก็คืออาจจะใช้เป็นโต๊ะแต่งหน้าก็ได้จะทำเป็นโต๊ะแบบนั่งกดคอมอะไรของเราไปก็ได้แล้วเขาก็จะติดกระจกเงามาให้แล้ว1บานแต่ว่าผมว่ามันบานเล็กไปหน่อยเนอะพี่โอนะ
ใช่ ใช่แล้วที่สำคัญเนี่ยมันอยู่ชิดผนังทางด้านนี้ ดังนั้นเนี่ยเวลาเรานั่งบูมลองขยับออกมาสิ
ครับ
เวลาเรานั่งจริงๆเวลานั่งแต่งหน้า หรือทำอะไรเนี่ย มันก็จะต้องอยู่เบียดๆแบบนี้ไปด้วย
อ๋อ
นะครับมันอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะมันไม่ได้อยู่ center ของโต๊ะนะครับ
จริงด้วยนะฮะ ครับผม
ส่วนพื้นที่ด้านนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำกับห้องแต่งตัวซึ่งตัวห้องน้ำกับห้องแต่งตัวเนี่ยเป็นกระจกนะ เนี่ยก็จะมีประตูกั้นแบบนี้ซึ่งเป็นประตูเลื่อน
อ๋อ คือเขาใช้ประตูบานเดียวกันนะฮะ
ใช่ถ้าเปิดมาทางนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เดินเข้าห้องน้ำด้านนี้แต่มันก็จะมาปิดในส่วนของห้องแต่งตัวแต่ถ้าเราเปิดห้องแต่งตัวปุ๊บ
อืม อืม
เราก็เดินเข้าห้องแต่งตัวได้แล้วก็ห้องน้ำมันก็จะปิดตัวประตูเนี่ยมันเป็นแบบ soft close นะคือผลักมาปุ๊บมันก็ดูดติดของมันเองนะครับ
อ่า เป็นแบบนี้นะฮะ อืม ขนาดของตัว ห้องแต่งตัวเรียกว่าอะไรเดี๋ยวจะเรียกว่า walk in closet ก็
ก็เรียกว่าได้
ประมาณนั้นนะฮะเป็นตู้เสื้อผ้า
ก็ขนาดแค่นี้เองนะครับ
ก็มีขนาดอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ
ครับส่วนประตูเนี้ยเวลาเปิดปิดต้องระวังมันหนีบมือนะผมมั่นใจว่านำมาอยู่ใหม่ๆแล้วไม่ระวังอาจจะโดนหนีบมือได้นะครับ
เออเป็นไปได้นะฮะ
ส่วนห้องน้ำเขาเนี่ยเขาทำห้องน้ำมาค่อนข้างใหญ่นะก็มีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์แบบนี้แต่ความที่โถสุขภัณฑ์เนี่ยมันวางตำแหน่งแบบนี้
ครับ อืม
เวลาเรานั่งเนี่ย เราก็จะมองเห็นคนที่อยู่ในห้องนอน
อ๋อเพราะว่ามันเป็นผนังกระจกนะฮะคุณผู้ชม
แล้วคนที่อยู่ในห้องนอนก็จะเห็นเราทำธุระอยู่ข้างใน ใช่เป็น sexy bath นะครับจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าไม่ชอบหรือรู้สึกแปลกๆที่เวลาเราเข้าห้องน้ำแล้วแบบมองเห็นแฟนเราอยู่ในห้องนอนอะไรพวกนี้
ครับ
ผมแนะนำว่าก็ทำเป็นกระจกฝ้าซะหรือว่าติดม่านซะแค่นั้นมันก็สามารถที่จะทำได้แล้ว
อืม ใช้งานได้ดีกว่านะฮะไม่ต้องเขินกันนะฮะ
ใช่ส่วนพื้นที่ตรงนี้จะเป็นส่วนของพื้นที่ ที่เป็นอ่างอาบน้ำ
ครับผม
คือทำเลในย่านสุขุมวิทเนี่ยคุณผู้ชมทำเลสุขุมวิทเนี่ยอาจจะมีชาวต่างชาตินะครับมีอะไรพวกนี้อยู่ที่นี่ดังนั้นเนี่ยเขาจะติดอ่างค่อนข้างมากนะครับการมีอ่างอาบน้ำมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะอาบน้ำก็ต้องมายืนอาบในอ่างนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมมันจะเป็นพื้นที่ที่แบบว่ามีส่วนต่ออีกนิดนึงก็คือส่วนที่เป็นพื้นที่ข้างนอกตรงนี้เขาจะไว้วางคอมเพรสเซอร์แอร์กับตัวหม้อต้มน้ำร้อนเป็นพื้นที่ตรงนี้ใช่
อ๋อ มีระเบียงเล็กๆอีกอันนึงอยู่ข้างหลังนะฮะ
ซึ่งตรงนี้มันมีข้อดีตรงที่ว่า มันทำให้พวกของใช้งานอ่ะเก็บมาอยู่ที่นี่หมดโดยที่ไม่ไปอยู่ที่ระเบียงสวยๆเราตรง living area ระเบียงตรง living area มันก็เป็นระเบียงที่เคลียร์ๆสวยๆใช้ทำนู่นทำนี่ได้
ครับ
แต่ข้อเสียของการเอามาวางไว้ตรงนี้ก็คือเวลาช่างจะเข้ามาดูแลบำรุงรักษาเนี่ยเขาต้องเดินเข้ามาในห้องเรา
อื
เดินผ่านห้องนอนเราเดินเข้ามาในห้องน้ำเราเพื่อมา maintenance ตรงนี้
ม เออ มันก็อาจจะไม่ private เท่าไหร่นะฮะ
ใช่ซึ่งบางคนจะรู้สึกไม่ค่อยดีนะเพราะว่าในห้องนอนกับห้องน้ำมันมีแต่ของที่เราแบบเป็นของส่วนตัวเราก็ไม่อยากเก็บหรอกใช่ไหมครับ
ครับ อืม
อันนี้ก็จะเป็นห้องตัวอย่างของโครงการเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปสรุปกันข้างนอกกันครับ
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ดูห้องตัวอย่างเสร็จไปแล้วนะฮะ Mr.Oe ครับโครงการนี้เหมาะสมกับใครครับ
ก็ต้องบอกว่าเหมาะสมกับคนที่มองหาบ้านที่อยู่ย่านสุขุมวิทแบบใจกลางเมืองนะ
ครับผม
ตัวโครงการเนี่ยอยู่ในซอยสุขุมวิท 12 ซึ่งเรียกว่าเป็นทำเลกลางเมืองมากๆใช่
อยู่ช่วงนานาอโศกประมาณนี้นะฮะ
แต่คุณผู้ชมครับโครงการน่ะถึงแม้จะอยู่ในเมืองก็จริงแต่ตัวโครงการเนี่ยเขาเข้าซอยมาค่อนข้างที่จะลึกพอสมควร
ครับ
ดังนั้นเนี่ย แม้ว่าเขาจะมี shuttle service คอยไปรับไปส่งเราแต่ในช่วงเวลาที่
ครับ
shuttle service เขาไม่ได้ให้บริการแล้วอย่างกลางค่ำกลางคืนอะไรต่างๆพวกนี้การที่เราจะเดินออกไปข้างนอกเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ลำบากมันอาจจะลำบากกว่าการที่เราจะเป็นโครงการที่เราอยู่ติดถนนใหญ่
ใช่นะฮะ
ซึ่งมันก็จะเป็นการแลกกันนะเพราะว่าโครงการที่อยู่ในซอยมันก็จะวุ่นวายน้อยกว่าและราคาอะไรต่างๆมันก็จะถูกกว่าโครงการที่ติดถนนใหญ่ด้วย
เรื่องปกติเลยนะฮะ
ใช่ตัวโครงการนะครับคุณผู้ชมเป็นโครงการสร้างเสร็จพร้อมอยู่ให้ fully furnished ดังนั้นเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่เรียกว่าต้องการหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยแต่ก็ต้องมีเงินพร้อมจ่ายได้ทันทีนะ
ครับ ครับ ครับผม ครับผมคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือโครงการ Circle S สุขุมวิท 12 จาก Fragrant Group นะครับสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ thinkofliving.com เช่นเคยครับ
และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถเข้าไปได้ที่ youtube.com/thinkofliving ครับ
ครับผมและกลับมาพบกับรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์ครับเวลา 11 โมงถึง 11 โมงครึ่งทางช่อง Money Channel ครับสำหรับวันนี้พวกเรา2คนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณคิดว่าอยู่ Condo แล้วจะทำอะไรได้บ้าง ได้จิบกาแฟยามเช้า พร้อมบรรยากาศที่ใช่ จากมุมสูงริมแม่น้ำเจ้าพระยา ได้วิ่งจ็อกกิ้งใกล้ชิดกับธรรมชาติบนสวนลอยฟ้าใจกลางเมือง และอาจมีอะไรอีกมากที่คุณก็ทำได้ในชีวิตแบบ Condominium พบคำตอบของไลฟ์สไตล์นี้ได้ที่งาน Think of Living Gallery 3-5 กรกฎาคมนี้ณ เอ็มควอเทีย จัดโดย Think of Living